โทรศัพท์เราพัง โทรศัพท์นี่ของแม่เรา โทรศัพท์นี่มันไม่มีเกมอ่ะเราเราเล่นไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย ไอโฟนสิบสามจริงๆด้วยเจ๋งอ่ะ
iPhone สิบสามจริงๆด้วยเจ๋งอ่ะโอ้ ก็แปลว่าพวกเราก็โดนโกงสิ
ใช่
เอ้า แต่เพิ่งชาร์จนี่ โอ้ เอ้ย กลับมาแล้ว เอ้า แล้วก็ดับอีก โอ้ อ๋อ นึกออกแล้ว เอ้า แม่ครับ สวัสดีครับ
ครับลูก
กำลังไปหาแม่พอดีเลยครับ ก็พอดีว่าโทรศัพท์ผมมันชอบดับอะครับ
เล่นเกมบ่อยแล้วก็ไม่ได้ชาร์จหรือเปล่า
แล้ว ไม่ครับ ผมเพิ่งชาร์จเองครับ แล้วมันก็ดับอีกแล้วอะครับ หรือว่ามันจะพังนะครับ
แต่เรายังซื้อไม่ถึงปีเลยนะ
ใช่ครับ แต่งั้น ผมขอซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้ไหมครับ เพราะว่าโทรศัพท์นี้มันดับประจำเลยอะครับ
ดาก้าไม่ได้ชาร์จหรือเปล่า เอางี้ เดี๋ยวเอามาแล้วก็แม่ลองไปให้เขาซ่อมให้ดูก่อนนะ ยังไม่ซื้อใหม่หรอก เพราะว่าเพิ่งจะซื้อมาไม่ถึงปีเอง
โอเคครับ
เฮ้ยไปโยนไกลๆดีกว่าเดี๋ยวมันจะได้สนุก
เฮ้ย เราเหนื่อยแล้วอะเราไปนั่งพักก่อนนะ
ดูตุ๋ยดิชวนมาเล่นแล้วก็ไปเล่นเกมอีกแล้ว
อืม อ่ะอ่ะเล่นต่อ
ว่าไปก็ร้อนอยู่นะเนี่ย
อืม
ไปนั่งพักกับตุ๋ยก่อนดีกว่าไหม
อ๋อเพิ่งมาเล่นเองอ่ะอับดุล โอ้
เอาวี มาเข้าเกมเลย เชิญไปละ ห้ามไก่นะเว้ย
โอ้ย มาเล่นด้วยกันดิ
เฮ้ย ไม่เอาน่ามานั่งเล่นเกมด้วยกันดิกำลังสนุกเลย
โอ้ นี่โทรศัพท์เราพัง โทรศัพท์นี่ของแม่เรา โทรศัพท์นี่มันไม่มีเกมอ่ะ เราเราเล่นไม่ได้อ่ะ โอ้
ฮะ ไปกันหิวข้าวแล้ว
โชคดีจังได้ไอโฟนมาราคาถูกด้วย ถ้าเทอมนี้ขายได้น่าจะมีเงินจ่ายค่าเทอม แล้วก็ไม่ต้องรบกวนพ่อแม่ด้วย เดี๋ยวนั่งถ่ายตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเขียนป้ายด้วยดีกว่า คนผ่านไปผ่านมาจะได้เห็น
เฮ้ยวันนี้พวกเราจะกินอะไรดีอะ
กินข้าวมันไก่ไหมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะเบื่อแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวปะล่ะ
ไม่เอากินบ่อยแล้ว
เอาแล้วนายจะกินอะไรอ่ะ
อืม ไม่รู้ดิ ข้าวมันไก่ก็ได้
โอเคอ่ะไป
ไป
อุ๊ยลูกค้ามาแล้วน้องคะสนใจ ไอโฟน สิบสามไหมคะราคา เก้าพัน บาทเองค่ะ
เก้าพัน บาท
เฮ้ยเขาหลอกปะวะ
เฮ้ยไม่น่าหลอกหรอกดูดิคนขายก็สวยด้วย
อ๋อไปไปไป
ไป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 ดูกันหน่อย
ไปไปไป
เฮ้ย ไอโฟนสิบสามจริงๆด้วยเจ๋ง
ไอโฟนสิบสามจริงๆด้วย
เจ๋งอ่ะใช่เนี่ยราคาแค่
อ่ะ
เก้าพัน บาทเองสวยด้วยแล้วก็ของใหม่ด้วยถ้าน้องเอาวันนี้เนี่ยจองแค่ สองพัน บาทเองนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอาของมาให้เลย
เฮ้ยจะปลอมปะวะ
เฮ้ย
ปลอมปะ
ไม่น่าปลอมมั้ง
ไม่ปลอมหรอกรับประกันตั้งสองปีพี่อยากก็ได้มาตั้งเครื่องนึงดูไหม
เฮ้ยแต่นั่นมัน ไอโฟน สิบสองนี่ครับ ผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลย
เฮ้ยก็สวยอยู่นะ
อืม โอ้โห ดิด
อันนั้นอ่ะมันเป็นโปรของ ไอโฟน สิบสอง แต่ว่าตอนนี้อ่ะโปร สิบสาม มาใหม่ เก้าพัน บาทเองแต่ถ้าน้องเอาวันนี้เนี่ยแค่ สองพัน บาทเองนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอาของมาให้เลย
โอ
โอ้้ น่าสนใจ
ใช่แต่เราไม่มีสองพันบาทอ่ะ
อืมแล้วก็ไม่มีอะ
อืม
อืม
เราก็ด้วย
งั้นเราจะทำไงดี
เออเนี่ยน้องมีเครื่องเก่าไหมเอาเครื่องเก่ามาแลกก็ได้นะ
มีครับ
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 เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอาเครื่องมาให้แล้วน้องอ่ะค่อยเอามาให้พี่อีก สองพัน
แล้วที่เหลือล่ะครับ
เดี๋ยวเครื่องอ่ะน้องจะได้พรุ่งนี้แล้วก็มาเซ็นสัญญากับพี่ก่อนแล้วก็ผ่อนเดือนละห้าร้อยเลย
อ่าโอเค
โอเคครับ
ไปไปกินข้าวกันหิวแล้ว
ไป ไปกินข้าวกันเถอะ
นี่ เก็บเงินไปแล้ว
โอ้โหไปถ้างั้นเราไปหาพี่คนสวยกันที่น่ารักน่ารักอ่ะที่ขายโทรศัพท์ให้เราไปกัน
อืม ไป นี่เก็บมาทั้ง
หมดกระปุกเลยใช่ปะ
ใช่เก็บมาทั้งชาติอะ
โอ้โห
โอ้
เออแล้วของนายอะอยู่ไหนอะ
อยู่ในกระเป๋า
อยู่ในกระเป๋า
อืมโอเคปะ
ไปแค่กระปุกมาเหมือนกันเฮ้ยนั่นไงพี่คนสวยเขานั่งอยู่ตรงนั้นพอดีเลย
ไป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 
อ้าว
นี่ครับเงินสองพัน
แล้วไหนของน้องอีกสองคนอ่ะ ค่ะ
เอาแล้วโทรศัพท์อะครับพี่
เดี๋ยวเย็นเนี้ยพี่รีบโอนให้เขาเลย แล้วก็เดี๋ยวเอาเครื่องมาให้น้องๆด้วย เดี๋ยวเอาเบอร์น้องๆมาดีกว่า เดี๋ยวพี่จะได้โทรหา
เอ่อพี่จะโทรหาพวกผมได้ไงครับเพราะว่าโทรศัพท์ผมทั้งสามคนก็อยู่ที่พี่หมดแล้ว
เออเนาะพี่ก็ลืมไปเลย งั้นเดี๋ยวเย็นเนี้ยเรามาเจอกันที่นี่ โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับ
ไป
ไปไป
เราไปเล่นบาสกันเถอะ
อืมไป
ทำไมโทรไปแล้วไม่รับเนี่ย เอ้า ปิดเครื่องอีก ตายแล้ว นัดน้องเขาไว้แล้วด้วยเนี่ย พ่อแม่เขาจะว่าไหมเนี่ย ซวยแน่เลย
โอ้ตื่นเต้นอะวันนี้ได้โทรศัพท์แล้ว
ใช่เราจะเอาไปเล่นเกมอะไร ฟีฟ่าเปส อาร์ วี หรือ พับจี วะ
ครั้งแรกที่จะได้ไอโฟน
ทุกอันเลยทุกอันเลย
โอเคนั่นไงพี่เขามาแล้วไปกันเถอะไปกันเถอะ
พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วโทรศัพท์ของเรา
โทรศัพท์พวกเราเหรอครับ
เออคือว่า พี่โทรไปแล้วเขาปิดเครื่องใส่พี่อ่ะ พี่ไม่รู้จะโดนโกงหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ ก็แปลว่าพวกเราก็โดนโกงสิ
ใช่เฮ้ยพ่อเราเป็นตำรวจ
อืมจริง
พ่อนายก็คงช่วยได้อ่ะ
เฮ้ยอย่าเอามาจับพี่นะ พี่ไม่ได้ตั้งใจ ถ้าพี่รู้ว่าจะโดนโกงอ่ะ พี่ไม่มาหลอกพวกน้องหรอก
เฮ้ยแล้วเราทำไงต่อดี
ไม่รู้
แล้วพี่จะรับผิดชอบยังไงครับ
น้องๆใจเย็นนะ งั้นเดี๋ยวพี่จะไปแจ้งความไว้ก่อน แล้วก็ถ้าคืบหน้าไงเนี่ย เดี๋ยวพี่อ่ะจะรีบมาบอกน้องๆเลยนะ น้องอย่าเอาเรื่องพี่เลยนะ คือว่าพี่ก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ คือถ้าพี่รู้ว่าเขาจะโกงพี่ก็ไม่มาหลอกพวกน้องหรอก พี่ขอโทษนะ แล้วก็ถ้าหรือว่าถ้าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปหางานพิเศษทำก็ได้นะ
โอ้เรากลับไปโดนแม่ว่าแน่ๆเลยอะ
ก็อย่าไปบอกดิ
จะไม่บอกยังไงอะ
ไม่บอกได้ไง
มันเป็นโทรศัพท์ของแม่เราอะ
อ๋อ เรียน
อ่ะ ถือว่าครั้งนี้ก็เป็นบทเรียนแล้วกัน ไปพวกเราไปกันเถอะเดี๋ยวพี่เขาก็หาเงินมาคืนเราเองแหละ
โอ้ ไปไป
เซ็งปะ ไปทางนู้นสิเฮ้ย
โอเคโอเค
รู้งี้น่าจะดูให้ดีก่อน ไม่น่าไปหลอกน้องเขาเลย แต่เราก็ไม่ได้ตั้งใจนี่ วันหลังเราน่าจะดูให้ดีก่อน ทำคนอื่นเดือดร้อนไปด้วยเลย
ออกมาโจะออกมาโกะออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย